กราบสวัสดีท่านผู้ชม Raider Reporter ทุกท่านวันนี้วันพฤหัสที่ 11 พฤศจิกายน 2564 ท่านผู้ชมนะหรืออาจจะเรียกง่ายๆว่าวันที่ 11 เดือน 11 วันนี้อาจจะเป็นวันล้มละลายของใครหลายๆคนในแอปพลิเคชันขายของต่างๆอ่ะท่านผู้ชมมาดูจำนวนผู้ติดเชื้อวันนี้กันนะฮะ 7,496 คนนะฮะเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่โดยรวมนะฮะของประเทศไทยมาจากเรือนจำเนี่ย240 และมาจากต่างประเทศเนี่ย12 รายท่านผู้ชมนะฮะเป็นการตรวจเชิงรุกที่เจอผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยนะครับ302 รายและเป็นการ walk in 6,942 คนรวมแล้วเนี่ยท่านผู้ชมเป็น 7,496 คนนะฮะร้อยละของการตรวจพบเชื้อ 11.73% ท่านผู้ชมณขณะนี้นะครับนะส่วนการติดเชื้อเข้าข่ายแบบ ATK 3,152 คนรวมๆกับ RT-PCR ก็จะได้ประมาณสัก 10,000 กับ 500 คนท่านผู้ชมณขณะนี้นะวันนี้นะส่วนผู้ที่รักษาตัวหายและกลับบ้านแล้วนะวันนี้ตัวเลขอยู่ที่ 7,452 คนแต่เราก็ยังมีผู้ป่วยที่กำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสนามก็ดีโรงพยาบาลทั่วไปก็ดี 96,450 คนล้วนแล้วแต่เป็นผู้ป่วยสีเขียวซะส่วนใหญ่สีแดงเนี่ยก็มีท่านผู้ชมนะ ICU เนี่ยผู้ป่วยอาการหนักวิกฤตเลย 1,846 คนและหนักกว่านั้นเนี่ยต้องใส่ท่อช่วยหายใจ 425 คนก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับไม่ว่าคุณจะป่วยสีเขียวสีเหลืองสีแดงท่านผู้ชมก็ขอให้มีกำลังใจแล้วก็ต่อสู้กับโรคร้ายแล้วก็กลับบ้านโดยปลอดภัยส่วนจำนวนผู้เสียชีวิตณวันนี้57รายเสียชีวิตสะสมตั้งแต่มีโควิด -19 มาแล้วเนี่ย 19,883 รายท่านผู้ชมนะฮะก็ขอแสดงความเสียใจแบบสุดซึ้งเสียใจแบบมากๆคนอยู่ก็ต้องสู้ต่อไปนะส่วนวัคซีนครับนะณขณะนี้เนี่ยณวันนี้อัปเดตคร่าวๆเนี่ยฉีดไปแล้วประมาณ81ล้านโดสแล้วก็ฉีดเข็มแรกเนี่ยนะครับ44ล้านเข็มที่2 35ล้านเข็มที่3เป็น booster ท่านผู้ชมประมาณ 2.6 ล้านณขณะนี้นะครับนะก็เหมือนเดิมครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะลดจะเพิ่มณขณะนี้เราจำเป็นต้องดูแลตัวเองอย่างเข้มข้นและก็เคร่งครัดสวมแมส2ชั้นล้างมือบ่อยๆเว้นระยะห่างถ้าสมมุติคุณต้องไปทำงานอยู่ในสถานที่ปิดอากาศปิดเนี่ยก็ระบายอากาศทุก1ชั่วโมงแล้วกันเพื่อคุณภาพอากาศที่มันดีไม่ปะปนกับเชื้อโควิด -19 มาประมาณนี้ครับนะฝากไว้ด้วยแล้วกันขอบคุณครับ